ที่523การแข่งขันวิ่งผลัด 4x100 เมตร 16 ปีชายรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 เมืองพัทยา ช่องวิ่งที่ 3 เทศบาลเมืองจันทบุรี ช่องวิ่งที่ 4 เทศบาลนครนนทบุรี ช่องวิ่งที่ 5 กรุงเทพมหานคร ช่องวิ่งที่ 6 เทศบาลนครภูเก็ต ช่องวิ่งที่ 7 องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร และช่องวิ่งที่ 8 เทศบาลนครตรัง
ว่าอะไรอ่ะ